สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันออกพรรษาเนาะครับมื้อนี้ เป็นมื้อออกพรรษา ที่วัดป่าดานเม็กครับมื้อนี้ครับ ออกพรรษาวัดป่าดานเม็กคือเก่าล่ะมาเข้าก็มาเข้าอยู่วัดป่าดานเม็กเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ มาจังหันกันเนาะครับเนาะ ญาติธรรมกำลังติมาเนาะครับเนาะญาติธรรมกำลังมา มื้อนี้ก็ คือมื้อออกพรรษาเนาะครับเนาะออกพรรษามื้อนี้ พระเพิ่นก็ปารณาตนตั้งมื้อคืนตั้งมื้อเช้านี่ละ เพิ่นทำวัดเช้าแล้วเพิ่นก็ปารณาออกเนาะครับเนาะ เหลือแต่ญาติโยมบัดนี้ครับ ญาติโยมก็สิมาแลง เวียนเทียนกันเนาะครับมาแลงเนาะ ครับมื้อนี้ก็อยู่ศาลาวัดป่าดานเม็กเนาะครับเนาะ แอดมินก็ได้มาปั้น พระปั้นดอกบัวอยู่นี่ละก็ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จเนาะครับเนาะจนออกพรรษา ก็มันหลายอย่างเนาะครับเนาะ ยังอีกก็หลายอย่างอยู่ ปั้นพระใหญ่แล้วก็ดอกบัวดอกบัวแล้วก็พระน้อย แล้วก็พญานาคเนาะครับเนาะกับพระพุทธเจ้าน้อยอีกก็ อีกหลายอย่างอยู่ครับที่วัดป่าดานเม็กเนาะ ออกพรรษาแล้วก็อีก จักเดือนสองเดือนก็คงจะแล้วเนาะครับเนาะ ก็จังติดไปต่ออยู่วัด บ้านน้อยนาดูนอีกเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ ไปชมบรรยากาศอยู่ในศาลานำกันเนาะครับเนาะ
แม่น บ่แม่นผู้ใส่ผู้บ่ใส่มันบ่ไหวเด้ ป้องกันไว้อากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะเป็นหนาวๆแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วโรคมันก็สิระบาดมานำอากาศเย็นๆ ก็ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่ให้ความร่วมมือความสามัคคีกับทางด้านผู้นำทางบ้านทางเมืองต่างๆในการควบคุมโรคระบาดต่างๆ เพื่อบ่ให้มันแพร่กระจายเนาะมันบ่แม่นแต่เป็นเจ้าแต่เจ้าของเนาะลูกหลานเฮาน้อยๆแน่ๆ เอายังบ่ทันใหญ่ก็มีหลาย ในบ้านในเมืองเฮาก็ได้ เตรียมตัวบูชาดอกไม้ธูปเทียนพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตั งธัมมังอภิปุสยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปุสยามะ สาธุสาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
แล้วก็โจมยกเงิน <coughs> กล่าวคำถวาย พร้อมกันด้วยยกเลยตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าถามเด้อ อิมัง
อิมัง
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
ปะพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
ปางมาผู้เที่ยวเทศในวัฏสงสารสัตว์ ผู้สร้างสมภารภาวนาธรรมบ่ได้ขาด เชิญเจ้ากูจงลงมาเอาขอบุญบิณฑบาตจากฝูงขาทั้งหลาย ทั้งหญิงชายใหญ่น้อยหากผู้ใดเอาเขาใส่บาตรหยาดน้ำคำจังหัน ขอให้โลกาเทวดามเหสักหลักเมืองพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราช พร้อมเท้าจักรบาททั้งเสียทั้งนางธรณีผู้เป็นเข้าผู้เป็นเงาคือศรัทธา ขอจงลงมาอนุโมทนาดอมพุงขาทั้งหลาย ขอให้หายปาปังอย่าได้เป็นบาปขออย่าได้ทุกข์ยากไร้เข็ญใจ ขอให้เห็นหน้าพระอริยเมตไตรผู้เลิศแล้วขอให้ถึงเมืองแก้วและเมืองทอง ที่ฝูงขาทั้งหลายได้มาทำบุญทำทานขอให้ถึงพระนิพพานทุกคนทุกคนก็กาเทิน สาธุเนาะบัดนี้ช่วยกันเสียบาท
ซึ่งเพิ่นมรณภาพ เมื่อคืนวานก่อนนี้เพิ่นสิสวดอภิธรรมหามื้อ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เป็นวัดบ้านนาบอนตำบลนาบอนเนาะวัดโพไซที่อาจารย์ได้เดินทางออกมาจากหัน ก็สิได้เอาไปทอดถวายเพิ่น เป็นวัตถุปัจจัย มีหน่อยก็ ใส่ไปตามที่มี ก็สิรวบรวมเอาไปถวายเพื่อซอยงานของเพิ่นเนาะ สำหรับสิริอายุของเพิ่นก็100 ปีพอดีสำหรับ หลวงปู่ไม่จารุธัมโม ซึ่งได้มรณภาพในช่วงออกพรรษาพอดี เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมท่านใดประสงค์ที่จะทำบุญร่วม ก็นำวัตถุปัจจัยใส่ไว้ในบาตรอาจารย์ก็สินำเข้าไปบรรจุในซองเพื่อลงไปร่วมถวายน้ำเพิ่นอนุโมทนาบุญน้ำเพิ่น
น้ำออก ตั้ง
เดี๋ยวนี้ข่อยใส่แล้วนะ
ก็ประมาณวันที่23เนาะพระญาติโยมท่านใดสิลงไปร่วมถวาย วัตถุปัจจัยเพื่อซอยงานครับเดี๋ยวอาจารย์จะหาเบิ่งรถวันที่23เด้อฉันเขาเช้าแล้ว เฮาก็สิลงไปอนุโมทนาบุญน้ำเพิ่น แต่ยามมื้อแลงมันก็กลับขึ้นมาคือเก่า 15 16 พรรษาประมาณนี้ อาราธนาอิติปิโสปะหังสวันเด้อมาตั้ง จาวันเจนะโหตุเตสยมังคารังชยันโตโพธิยาโมเรสังกยานังนันทิวันก็เศร้าแล้วผู้ใดสิร่วมถวาย ไปร่วมถวายปัจจุปัจจัยในเจ้าน้ำวัดปันนบอดเด้อน้ำอาตมาก็ลงไปเดี๋ยวสิหาบังรถ จะขั้นลงไปโอ้มันคือ อนุโมทนาบุญนำพญาติโยมทุกท่านทุกคนเด้อในวันออกพรรษานี้ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลจงเป็นข้ารวปัจจัยน้อมนำหนุนทรงหากพญาติโยมท่านใดตกทุกข์ก็ขอให้ท่านได้พ้นทุกข์หากว่าท่านมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้จงเป็นข้ารวปัจจัยน้อมนำหนุนทรงขอให้พญาติโยมทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเจริญมีแต่อายุวันนะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเถิด เตรียมตัวยัดน้ำพร
แหวนนั่น
ฝันเห็นผู้เฒ่าเอาแหวนมาให้
คือจั่งอั่นอิหยังเกาะ แหวนเบญจรงค์เบญอิหยังเกาะแหวนอิหยังเกาะแต่กี้นะเจ็ดสีนั่นแหม
เออ แหวนเจ็ดสี
เอิ้น แหวนอิหยัง เอามาแล้วผัดเดให้หมู่ผัดหมู่เดไปเอา
เออ
เอาแล้วแล้วผัดคือจั่งว่าอั่น มันบ่แม่นแหวนผัดเป็นก้อนหินนั่นแหม
เป็นก้อนหินบ่อนที่เป็นทองบ่
เอ้า ก็เลยว่าเอ้า พ่อใหญ่เจ้าเอาหยังให้ข้อยผัดว่า
<laughs>
เอาหยังให้ข้อยพ่อใหญ่คือจั่งว่าเป็นแหวน แหวนอิหยังน้อลืมชื่อแหวนอิหยังน้อจั่งเป็นเจ็ดสีนั่นแหม
บาดนี้ มันเป็นเจ็ดสีก็ที่เป็นเจ็ดตัวเนาะ
ก็จั่งว่านี่
อีหยังอีกต่อไปบาดนี้เงี้ย
ผัดได้เดมาฮอดผัด เอาขึ้นมาเอ้าเป็นก้อนหินคือสิได้แหวนพ่อใหญ่
เจ็ดแล้ว
เออนั่นน่ะเอาโลดพ่อใหญ่ให้ส่ำนี้
ก้อนหินก็ที่เป็นศูนย์เนาะ07เนาะ
ผู้เฒ่า
เห็นว่าเจ็ดสีผู้เฒ่าก็
ผู้เฒ่าเดะผู้เฒ่าผู้ชายพร้อม
เก้าผู้เฒ่า ก็ที่เป็นเก้า
เก้าเป็นเก้าเป็นหก
อ๋อมันเก้าเป็นหกบ่
970
970ก็ที่ว่าไปเนาะ
จ้ะ
ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเด้อ เวลานับพิษเพิ่น ว่าเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเอาแหวนมาให้ แหวนเจ็ดสีเพิ่นว่า
แหวนอิหยังน้อแหวนอิหยังเกาะแหวน
แหวนมณีเจ็ดแสงแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
ที่เพิ่นเอิ้นแต่กี้แหมอั่น เราเอิ้นแต่กี้แหมแหวนอิหยังน้อ
เพิ่นว่าแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนั่นล่ะ
แหวนอั่น แหวนอิหยังเนาะเบญจรงค์คือเบญอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ
เพิ่นก็เลยว่าผู้เฒ่ามาใส่มือให้
แต่ว่ามันก็กลายเป็นก้อนหินนะเอ้าพ่อใหญ่
ก็ กลายเป็นก้อนหินก็คงสิเป็นก้อนหินมันม่นๆเนาะก็สิเป็นศูนย์เนาะ
เอาพ่อใหญ่เอาแหวนมาให้จั่งใดมันคือเป็นก้อนหินพะนั้นนั่นล่ะเอาไปโลด พ่อใหญ่เอาให้เพิ่นว่า
อ๋อ
พัดสะเดือดตื่นไปกรีดยางพอดี
บาดนี้เพียรเอาตีเป็นตีตัวใดบาดนี้ครับเป็นตีเป็นเลขเอา
ผู้เฒ่าก็เก้า
ผู้เฒ่าเก้า
เป็นแต่ว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน
อ๋อ
จ้ะ
บาดนี้ตี
แหวนนี่สิเป็นหยังเท่านั้นล่ะ
แหวนคันว่ามันเป็นเกล็ดสีเนาะก็จะเป็นเกล็ดตัวเนาะ <laughs> เวทก็เป็นม้นๆพร้อมคือก้อนหินก็สิเป็นศูนย์นำนะ
จังหวะ 970 670
ก็สิเป็นนั่นแหละ970 670 07 ก็ว่าได้เนาะกลับก็ได้7007เนาะ
เนาะ 67 จับใส่เอาตัว จ้ะ
แล้วมื้อนี้เพิ่นมาออกพรรษามื้อนี้เป็นวันศีลที่วัดด่านเม็กเนาะครับเนาะเพิ่นถือหลายงวดอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาท่วมจังหวะจักเที่ย
ถือกันละ50 บาท
50ก็ยังใครอยู่ถือดู
บ่ถือหลาย
<laughs> ถือดู
บ่อยากออกอันช่อง YouTube ปฏิบ่ถือมาปฏิว่าเอ้า
อ๋อกับเพื่อเป็นแนวทางเนาะเพื่อเป็นแนวทางถือว่าถือเฮาก็พิจารณากัน
เป็นแนวทางเนาะ จ้าจ้า จ้า
ล่ะเพื่อเป็นแนวทางเฮา บางเที่ยบางที่มันบ่ออกคือเพิ่นบอกอีหลีก็สิว่าเสียดายเนาะครับเนาะบัดเที่ยว่าบ่ได้ซื้อ
ดวงเข้ากันเด้
ก็ลองๆเบิ่งเด้อครับเด้องวดก่อนเพิ่นก็ถือ
ว่าหันกับ 97ก็อันเด้เนาะเลขเนาะ
แล้ว ถือแทบซุงวดอยู่ครับหังบ่ได้ไปเพิ่นค่าเก็บบักพริกว่าซั่นเพิ่นบ่ได้มาจักเที่ยมาวัดมื้อนี้ก็เลยทมจังหวะเนาะ
ยากเวียกยากเวียก
มื้อนี้ก็เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ
จ้า
นี่แค่นี้ละมาขอถามซ้ำนี่ละ
จ้า
ขอตัวดีนำ
จ้าจ้าจ้า
เอาสาธุขอให้ ท่านผู้ชมมาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะมาลุ้นน้ำกันคือเพิ่นบอกนี่ละ เพิ่นมาจังหันมื้อนี้ <coughs> มื้อนี้เพิ่นมาจังหันพอดีเนาะครับเนาะมาจังหันก็เลยได้ เพิ่นว่า970คือ907ก็ว่าไปเนาะครับเนาะ คือ670คือ607ก็กลับไปเนาะครับเนาะต้องกลับ คันบ่กลับก็ตับแตกเพิ่นว่า7007เนาะครับเนาะ คือเพิ่นก็ถือมาหลายงวดเนาะครับถือมาหลายงวด แต่หางบ่ได้มาท่วมจังหวะเพิ่นมาจังหันจักเที่ยเนาะมื้อนี้ก็พอดีเพิ่นออกพรรษา เพิ่นก็เลยมาก็ได้จังหวะประจวบเหมาะกับเพิ่น พอดีพระเพิ่นก็ให้พรอยู่ในศาลาแล้วก็เลยได้ ออกมาถามตัวเด็ดนะเพิ่นเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาถามตัวเด็ดเอาตัวเด็ด มาฝากท่านผู้ชมละ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาญาณในการรับชมนะครับเด้อ แอดมินก็บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะบอกเป็นเพื่อเป็นแนวทาง เพิ่นก็ถือมาหลายงวดแล้วล่ะแต่เพิ่นก็ บ่ได้มาหาจักเที่ยเพิ่นก็เก็บมักพริกครับเพิ่นปลูกพริก4-5 ไร่เพิ่นว่า ยากนำมักพริกเพิ่นช่วงนี้มักพริกแดงเนาะพริกเก็บมักพริกอยู่บ่เซา หาจังหวะที่มาก็เลยยากมื้อนี้ก็พอดีออกพรรษาเพิ่นก็เลยมาเนาะครับเนาะ
พากันเข้ามากินข้าวกินน้ำซะก่อนเด้อ
ขอให้มาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อมาลุ้นนำกัน 670คือ970นี่ก็ว่าได้เนาะครับ 7007 นี่ล่ะกลับเนาะครับเนาะ
เข้ามากินข้าวกินน้ำซะก่อน มันบ่ญาติโยมได้มาแล้วก็ได้
กลับ <coughs> ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อปราศจากโรคโควิดทุกคนเด้อครับเด้อ
เพราะว่า เพิ่นอนุโมทนาบุญแล้วเป็นสิริมงคลเนาะมากินข้าว
ร่ำๆรวยๆถือเลขถือหวยนำกันงวดนี้ละ
ในวัดในว่าเพิ่นอนุโมทนาบุญหมดแล้วบ่เป็นหยัง
มื้อนี้ก็พอดีแอดมินก็ออกจากศาลานำ
แบ่งกันไปคนละเล็กคนละน้อยเนาะ
นพิษมาเนาะ เพิ่นก็ได้มา นี่ละเพิ่นก็ได้ว่าผู้เฒ่าเอาแก้วมณีเกศแสงให้ แก้วเกศสีมณีเกศแสงแต่ว่าเบิ่งไปมันเป็นแหวนว่าซั่นเพิ่นว่าเดมือไปเอามันเป็นก้อนหินก้อนหินก็คงที่เป็นศูนย์เนาะครับเนาะแหวนก็คงที่เป็นศูนย์คือกัน
ก็จัดพระเขามานั่งได้บ่เป็นหยังนั่งพร้อมกันเนาะครับเนาะ
แต่ผู้เฒ่าก็ที่เป็นเก้าคือเป็นหกก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
เข้ามาสอดเข้ามา มากินข้าวกินน้ำ
670 คือ 970ก็ว่าไปเนาะครับ
พอผู้ใหญ่บ้านเข้ามาแล้วแม่
0770เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาญาณในการรับชมนะครับเด้อสวัสดีคร
ย่านอีหยังบ่จักเด้อเห็นัซื่อๆห้ามา
บ